ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า นางสาวงามจิต สมงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบัน และความสำเร็จ ความต้องการในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จากนักเรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ปกครอง จัดทำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ให้มีความสอดคล้องกับนโยบาย ดำเนินการตามแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยมีวิธีกำกับติดตามข้าพเจ้าส่งเสริมพัฒนาครูให้จัดทำสื่อปฐมวัย จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาทั้ง แปด กลุ่มสาระ โดยมีการรายงานประกอบเอกสารหลักสูตรสถานศึกษา รายงานผลการนิเทศติดตาม ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา รายงานผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ Active Learning และการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยมีการเข้าร่วมทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา จากนั้นมีการประเมินผล มีการนิเทศ ติดตาม และสรุปผลข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น YouTube ไลน์ Facebook และ TikTok และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครูผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล Plug Coding และ Unplug Coding ข้าพเจ้านิเทศการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการกับกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สรุปผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน และได้รับการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก
To director, teacher, and student of Ban Nonsawan School, may I extend a very warm welcome to the Committees of Nation Education Standard and Quality Assessment
สถานศึกษา จากสม สรอบห้า ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมครูให้นำความรู้มาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน ครูช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ โดยส่งครูไปศึกษาอบรม นำเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการอำนวยความสะดวก ข้าพเจ้าประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ส่งครูไปศึกษาอบรม จัดทำสารสนเทศ เลือกตั้งกรรมการนักเรียน จัดทำเครือข่ายผู้ปกครองในกลุ่มไลน์ กิจกรรมตามโครงการพัฒนาเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนระดับปฐมวัย โครงการพัฒนาเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยได้ดำเนินการดังนี้ ประชุมคณะครู เยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล การรายงานจัดทำเป็นรายงานผลการเยี่ยมบ้าน มอบทุนปัจจัยพื้นฐานยากจน และทุนปัจจัยพื้นฐานยากจนพิเศษ ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มีความสอดคล้องกับนโยบาย ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนด้วยรูปแบบการวิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research ภายใต้กระบวนการ พี เอ โอ อาร์ ข้าพเจ้าบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้แนวคิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มาบูรณาการใช้ในการบริหาร ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้จากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว วัดบ้านโนนสวรรค์ แปลงเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแก้ว เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เครือข่ายแหล่งเรียนรู้ในชุมชนในเขตบริการ เครือข่ายผู้ปกครองในแต่ละชั้นเรียน เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ข้าพเจ้าริเริ่มพัฒนาและดำเนินการ โดยให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว และวัดบ้านโนนสวรรค์ นำนักเรียนและคณะครูไปร่วมขบวนแห่งานประเพณีกับวัดบ้านโนนสวรรค์ ทำบุญตักบาตร ให้บริการสนามกีฬาของโรงเรียน ให้บริการห้องประชุมของโรงเรียน ให้บริการแนะแนวแก่นักเรียน ให้บริการตรวจสุขภาพแก่นักเรียน และจัดผ้าป่าเพื่อระดมทุน ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองจากเอกสาร ตำรา และสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับการฟัง การพูด และการเขียนภาษาไทย เพื่อการสื่อสารที่ถูกต้อง เรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารด้วยตนเองจาก YouTube Facebook TikTok ใช้สมาร์ทโฟน เทคโนโลยีดิจิทัล ไลน์ อีเมล ในการบริหารจัดการและการทำงานในชีวิตเป็นประจำ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ นักเรียนมีความรู้ทักษะร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรกำหนดร้อยละ หนึ่งร้อย ครูมีรางวัลเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างน้อยคนละหนึ่งรางวัล และโรงเรียนได้รับรางวัลเกี่ยวกับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างน้อยสองรางวัล ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนางาน ผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ประกอบกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ การดำเนินการเชิงปฏิบัติการ Action Research ที่มุ่งพัฒนาความรู้ความเข้าใจและความสามารถในการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยการใช้กระบวนการบริหารโครงการแบบ พี เอ โอ อาร์ ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นที่ หนึ่ง Planning การวางแผน ขั้นที่ สอง Action การปฏิบัติตามแผนที่กำหนด ขั้นที่ สาม Observation การสังเกตเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน ขั้นที่ สี่ Reflection การสะท้อนผลหลังจากการปฏิบัติงาน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เชิงปริมาณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการทดสอบขั้นพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นป สาม สูงขึ้นร้อยละสาม มีผลการทดสอบขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นป หก และม สาม สูงขึ้นร้อยละสาม ครู ร้อยละแปดสิบ สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง เชิงคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ทักษะกระบวนการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด ครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ เป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับจากชุมชน การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการจัดการศึกษาโดยนำนโยบายจากผู้บังคับบัญชา สู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ส่งผลให้มีผลงานที่ประสบความสำเร็จตามผลการขับเคลื่อนตามนโยบายดังนี้ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ คำนึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัยในตนเอง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน ข้าพเจ้าขอน้อมรับข้อแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ